สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel นะคะ ช่องแม่หมอสาย dark ค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยอยากจะมาทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะดูดวงให้พวกคุณกันนะคะ วันนี้อยากจะมาดูเช็คในเรื่องของใครคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นี้ เขามีความลับอะไรในใจที่ไม่ได้บอกคุณ หรือไม่สามารถบอกกับคุณได้นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจผู้ติดตามในวันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ลัคนาราศีของคนใดบ้างนะคะ ที่จะตรงกับคลิปนี้ 70-80% ค่ะ ช่วยกันกำหนดจิตนะคะทำสมาธิมาที่ไพ่กองนี้ของอาจารย์หน่อยนะคะ ค่ะก็ขอให้มีพลังงานดีๆ สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นนะคะ สิ่งดีๆน้อมรับไปนะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ การดูดวงเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนค่ะ ขอดูลัคนาราศีค่ะ ของคนที่จะ ตรง 70-80% นะคะสำหรับคนที่ไม่ตรงก็จะตรงประมาณสัก 40% ค่ะ พลังงานของคนที่เกิดวันที่ 2 12 22 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร พลังงานของชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 1 หรือมีเลข 1 อยู่ใน วันเกิดนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกค่ะ นะคะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ คนที่เกิดชาวธาตุดินเลยค่ะ คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 พฤษภกันมังกรค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณกับเขานะคะ พลังงานของคุณกับเขานะคะ ทั้งสองคนนะคะ มันวนไปกลับไปไปมามานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่จบไม่สิ้นนะคะ มันไม่ได้มีความสุขสักทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ลักษณะมุทะลุแล้วก็มีความอีโก้สูงมากนะคะ เป็นคนที่ พูด แม่น้ำไม่มีน้ำนะคะ พูดตรงเกินไปกับคุณนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้ง มันเจ็บปวดนะคะ คุณอยากจะ จบกับการกระทำและพฤติกรรมการพูดของเขานั่นเองนะคะ มี Six of Pentacles นะคะ แต่ว่าด้วยตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ให้อภัยอยู่ตลอดเวลากับทุกการกระทำที่เขาทำกับคุณนะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อค่ะสำหรับไพ่ Oracle นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขามีความลับอะไรบ้างไหมที่ซ่อนอยู่ไว้ภายในใจของเขา น้อมรับพลังงานดีๆสิ่งดีๆนะคะ คุณยังไม่สามารถตัดสินใจใดๆได้จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากดูดวงก็แอดไลน์ติดต่ออาจารย์หน่อยโดยตรงค่ะ ค่ะ ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเศร้านะคะ จริงๆพลังงานของคุณและเขาเนี่ยเป็นพลังงานที่ตรงกันนะคะ ก็คือต่างคนก็คือต่างไม่สบายใจ แล้วก็มีความรู้สึกผิด มีความรู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ทำลงไปค่ะ ขอดูนะคะว่า เขากับคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะขอเช็คดูก่อนนะคะความสัมพันธ์ นะคะ ต่างคนต่างส่องต่างมองนะคะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่นะคะเขาอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถออกมา พูดคุยกับคุณได้นะคะเพราะว่ามีการจับผิดจับจ้องจับตาดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนที่น่าจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเขาอาจจะเป็นแม่หรือว่าเขาอาจจะมี แฟนหรือคู่รักไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะอายุมากกว่าเขาซึ่งอยู่หรืออาจจะมีอิทธิพลเหนือเขานั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มีความสวยงามแล้วก็มีความเซ็กซี่เย้ายวนนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่มีเซ็กซ์ appeal สูงด้วยนะคะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะถ้าเป็นเซลล์ก็เป็นคนที่เป็น top sales นะคะแล้วก็ถ้าเป็นผู้บริหารก็จะเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จพอสมควรค่ะ เขาเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่น่าจะอยู่ในสถานะที่ด้อยกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรืออยู่ในสถานะงานที่ในตำแหน่งที่ไม่เก่งเท่าคุณเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองจะค่อนข้างที่จะไม่กล้าไม่มีความมั่นใจนะคะเป็นคนที่ หนีปัญหานะคะ มาดูค่ะว่าเขามีอะไรที่ซ่อน หรือเป็นความลับที่ไม่กล้าบอกคุณบ้าง นะคะขอดูใบแรกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ ในใจลึกๆของเขาเนี่ยเขามีความเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนเป็นบุคลิกที่เหมือนผู้ชายเป็นคนที่มีภาวะเด็ดเดี่ยวแล้วก็จริงจังนะคะแต่ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะเขาจะมี character ที่คล้ายๆผู้หญิงคือไม่กล้าตัดสินใจไม่มีความเป็นผู้นำอันนี้อาจารย์หน่อยขอพูดตรงๆแบบตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เขาจะเป็นคนที่ยอมคนที่อยู่ใกล้กับเขา นะคะตอนนี้เขาอยู่ใน ช่วงเวลาของการพัฒนาการที่พูดนี่คือเขาติดภาระอยู่ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ หลบหลีกออกมาหรือหลุดพ้นจากสิ่งความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาซ่อนปิดบังอะไรคุณไว้ก็คือว่าเขาโดนห้ามหรือโดนจำกัด นะคะโดนจับผิดในการที่จะไม่ให้ออกมาพบมาเจอ ในส่วน เรื่องของคุณนั่นเองนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจกับตัวเองว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ตอนนี้อยู่นะคะเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างแย่เลยนะคะสำหรับตัวเขาเอง และนอกจากนี้มีเรื่องอะไรที่ปิดบัง คุณอีกไหม แล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อ นะคะคือตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่า ใครคนนั้นของเขาเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ยก็ช่วยเหลือเขาเยอะมากนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันในระดับหนึ่งเลยนะคะถามว่าเขามีความสุขขนาดนั้นไหมส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับครอบครัวเขาได้ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการพูดคุย กันในระดับหนึ่งแล้วคือไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ แล้วตัวเขาเองนะมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ไหมนะคะอยากรู้ความสัมพันธ์ของเขานะคะ เขาก็มีการมาส่องมาแอบเช็คคุณเหมือนกันซึ่งการส่องของเขาก็ค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นแอคปลอมนะคะแอคหลุมนะคะหรือว่าเป็นแอคเขาปลอมนั่นเอง ความเจ็บปวดนะคะไม่มีแน่นอนค่ะเขาไม่ได้มีความสุขเลยค่ะ ทุกอย่างความสัมพันธ์ของเขาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา หลายครั้งมีการเลิกราแล้วก็ให้โอกาสกลับมาหลายครั้งเหมือนกันนะคะแต่ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่อีกฝั่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นกันได้เห็นไหมคะล็อกคอไว้ซะแน่นเลย นะคะไม่ปล่อยให้หายใจหายคอเลยแต่เขาเองก็เห็นไหมคะเขาก็ยินดีที่จะรับไว้ ที่จะเก็บ อุ้มไว้กับตัวเขาเพราะว่าเขามองว่ามันเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์เขาอาจจะมีคำมั่นสัญญาหรือการรับปากไปไว้นะคะเรื่องของความซื่อสัตย์ที่จะซื่อตรงกับคุณนะคะทีนี้จะถามว่าแล้วเขาทำยังไงทำไมถึง มาวุ่นวายกับคุณนะคะขอคำถามนี้เลยดีกว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วทำไมก็ถึงมาวุ่นวายกับคุณ ทำให้คุณต้อง เป็นทุกข์ขนาดนี้นะคะ เขาเองก็คือชอบคุณคือคุณคือคนที่เป็นสเปคของเขานะคะคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขามาโดยตลอดมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในบางส่วนนะคะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือ ในบางเรื่องเหมือนกันนะคะก็หวังที่จะให้คุณช่วยเหลือแล้วก็คุณเป็นคนดีนะคะถึงแม้ว่าคุณเองจะอาจจะเคยผ่านเป็นการมีครอบครัวหรือเคยเป็นครอบครัวกับเขามาก่อนก็ตามเนี่ยเขาก็อยากที่จะรักษาสถานภาพนั้นไว้แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณไปซึ่งเขารู้ว่าตอนนี้คุณเองอยากคิดนอกกรอบนะคะอยากจะหลุดพ้นและอยากจะไปจากตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณต่อคะ นอกจากความลับเหล่านั้นที่เขามีแล้ว เขาอยากจะให้คุณกลับไปหาเขาค่ะ เขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะเพราะคุณคืออะไรคุณคือโอกาส คือความสุขที่ทำให้เขามีความสบายใจนะคะซึ่งตอนนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปต่างประเทศนะคะหรือมีจิตใจที่อิสระเขายังมีความรู้สึกว่า อยากจะรักษาความสบายใจนี้ไว้คุณเป็นความสบายใจของเขาเขาอยากให้คุณปลดล็อกถ้าคุณบล็อกกันอยู่นะคะตอนนี้เท่าที่ดูจากไพ่เนี่ยเหมือนกับคุณบล็อกเขาเขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขาแล้วก็อยากกลับมาคุยกับเขาค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะคะจะตรงหรือไม่ตรงก็คือคอมเมนต์ไว้อาจารย์หน่อยก็อยากอ่านนะคะ คืออาจารย์อ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยจะเป็นการอ่านแบบตรงไปตรงมานะคะก็โดยอ่านกับการอ่านแบบไพ่ Oracle ผสมผสานกับไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะก็ ติดตามกันไปตลอดละกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขามีความลับที่ซ่อนคุณอยู่เป็นความสัมพันธ์ กับใครสักคนหนึ่งที่น่าจะมาก่อนคุณนะคะซึ่งเป็นในเรื่องของอาจจะเป็น ภรรยาสามีหรืออาจจะเป็นแม่ของเขานะคะซึ่งจะทำให้มีปัญหาในเรื่องตรงนี้เขาค่อนข้างเกรงใจครอบครัวเขาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะนี่คือสิ่งที่เขาปกปิดแล้วก็การกระทำของเขามันก็เลยแสดงออกมาในเรื่องของการไม่แสดงออก ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะบล็อกหรือว่าบอกเลิกอะไรกับเขาไปแล้วเนี่ยค่ะเขาก็อยากกลับมาคือดีอยากจะรักษาคุณไว้เหมือนเดิมค่ะส่วนตัวคุณนั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะคะว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะก็วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปอาจารย์หน่อยค่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็เซฟคลิปนี้เป็นคลิปโปรดของคุณค่ะกลับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย